เม้ามอยกันไปสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเม้ามอยบันเทิง
เบลล่าเป็นเด็กยังไงคะ
เป็นเด็กเรียบร้อยที่แสนโกะ <laughs> เป็นคนทำตามกฎระเบียบมาก แต่สิ่งที่ชอบทำก็คือการจับกลุ่มกันเต้นบ้าๆหน้าห้อง ชอบทำหน้าตาตลกตลกเวลาถ่ายรูป มันมีสองโหมดอะเป็นเป็นคนสองโหมดตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยอะคือทำทุกอย่างตามกรอบ เรียนหนังสือต้องได้เกรดตึ๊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 ดแต่นอกเวลาก็คือแบบติงตอง ก็จะต้องมีแน่ๆออกกำลังกาย บางทีก็แบบอาจจะไปดูแลตัวเองอะไรต่างๆทำธุรกรรมทางการเงินที่ไม่สามารถมีใครทำแทนได้ นัดเพื่อนทานข้าวบ้างอืมเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เก็บของที่ทำรกเอาไว้ค่ะ อย่าให้หนูทำอย่าให้หนูทำ
สักสามท่าโชว์สิ
อันเนี้ยมันจะกลายเป็นท่าประจำไปแล้ว เพราะว่าจะได้ทำตลอดเวลาก็คือแบบเวลาหมั่นไส้ค่ะ
อ่ะ character ตัวละคร
แซวผู้ชายก็ได้ค่ะ เพิ่งมารู้ตัวเป็นคนที่หน้าชัด มันถึงมีมีมเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบตกใจว่า <laughs> มาหมดอะไรอย่างงี้
ทำอย่างไรถ้าอยู่ๆตื่นขึ้นมาแล้วเสียงเป็นเสียงผู้ชายแต่เราต้องไปถ่ายละคร
อุ้ยเท่ อยากลอง อยากลองร้องเพลงในเสียงผู้ชายดูบ้าง <laughs> ไม่รู้สิ อะไรก็ได้ รีวิวเหรอคะ <laughs> รักป่ารักน้ำรักต้นไม้ รักพี่เวเป็นที่สุด แล้วก็เอ่มอะไรอีกดีนะ ดูแลตัวเองที่สุดอะไรอย่างนี้
ที่สุดจริงๆเหรอ
รักพี่เวคิดถึงพี่เว วันๆที่คุยกันส่งแต่รูปพี่เวทั้งวันอย่างนี้
จริงเหรอเขาตกกระป๋องเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ อ่ะก็จะได้เห็นในมุมของความอ่อนโยนของเขา แล้วก็ความจริงแล้วเป็นคนรักครอบครัวมาก ก็จะแบบคิดถึงที่บ้านโทรหาตลอดแม้ว่าจะอยู่คนเดียว มาชมดิฉันต่อหน้าบ้างค่ะ มาชมดิฉันต่อหน้าบ้างค่ะ
ให้ชมเขา
อ๋อเหรอคะ ไม่ได้เหรอเนี่ยอ๋อโอเคโอเค ชมบ้างเหรอคะ ก็เป็นคนตั้งใจทำงานมากคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็เออใส่ใจใส่ใจงาน แล้วก็คนรอบข้างมากๆ บางทีทำงานก็เหนื่อยแล้วนะ บอกว่าจะพักงานแต่แบบ กลัวว่าที่กองจะไม่มีงานทำก็ก็เลยรับละครอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีมุมแบบน่ารักน่ารักค่ะทริปไหนที่ชอบที่สุดอืมขอเป็นล่าสุดละกันเกาะเต่าเพราะว่าได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำเลยเหมือนแบบเป็นธงใหม่ของของชีวิตว่าเออแบบฉันทำได้แล้วก็คือไปดำน้ำยาเขียวได้ปะยาเขียวได้ปะไม่ล้อเล่น ไม่ขนาดนั้นค่ะบางทีก็เอิ่มดูคลิปตลกตลกอ่าที่มันจะแบบขึ้นมาในฟีดเพราะว่าเบลชอบดูอยู่แล้วแล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนขึ้นมาเยอะมากแค่นั้นก็ขำแล้วอ่ะเออใช่ผีก็เล่น comedy ก็เล่นดราม่าก็เล่น เอิ่มพีเรียดก็เล่นก็เล่นแทบจะหมดแล้วนะอาจจะไม่เคยแค่แบบเป็นคนไม่สมประกอบอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่เคยไม่เคยหรือเป็นแบบมีภาวะทางจิตอย่างเงี้ยไม่เคยน่าจะไม่ใช่แฟนคลับแต่อาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบเราก็จะมีแบบจู่โจมเข้ามาถึงตัวเข้ามาเข้ามากอดแล้วก็จะขอหอมค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
<laughs> ผู้หญิงค่ะก็เป็นลักษณะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่หมดเงินไปกับคิดว่าของกิน เพราะเป็นคนชอบซื้อของกินมาที่กองถ่ายชอบซื้อเยอะๆชอบซื้อเผื่อช้อปปิ้งเก่งไหมก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะไม่ค่อยได้ใช้ตังค์นอกจากเป็นเรื่องกิน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเมาส์มอยกันไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ